พิกัดกีฬาช่วงเช้านะครับอยู่กับผมกจรชัยเพชรรัตน์ข่าวแรกเราไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนยุโรปกันหน่อยนะครับในกลุ่ม F อังกฤษเปิดสนามเวมบลีย์รับการมาเยือนของมอลตาปรากฏว่าเกมนี้เจ้าบ้านถล่มไป2-0ครับ ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลโลกโซนยุโรปในกลุ่ม F นะครับอังกฤษที่นำทัพมาโดยแกเรธ เซาเกตนะครับเป็นกุนซือขัดตาทัพนัดแรกนี่ก็ถือว่าประเดิมสนามได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับอังกฤษฟอร์มฝืดไปหน่อยแต่ว่าสามารถเอาชนะมอลตาไป2-0ได้ประตูจากจังหวะที่จอร์แดนแฮสันครับครอสบอลจากกลับขวาเข้ากรอบเขตโทษให้กับไดเนสเตอริดโขกเข้าไปนาทีที่ 29 และต่อมานาทีที่ 38 นี่จากจังหวะการต่อบอลแล้วก็เล่นทำชิ่งกันนะครับระหว่างแฮร์ริสันกับสเตอริดก่อนที่จะไหลต่อให้กับเดลี่เอลลี่ซัดด้วยขวาในกรอบเขตโทษเป็นประตูไปอย่างสวยงามหลังจากนั้นในครึ่งหลังทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ครับไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมก็เป็นอันว่าอังกฤษทำได้นะครับเก็บ3คะแนนสำคัญและตอนนี้เนี่ยแข่ง2นัดมี6คะแนนเต็มนะครับส่วนมอลตาแพ้รวดยังไม่มีคะแนนเลยครับสถิติหลังเกมการแข่งขันในเกมล่าสุดที่ผ่านมานั้นมอลตาสร้างโอกาสในการยิงประตูอังกฤษได้เพียง1ครั้งเท่านั้นเองนะครับ มาดูผลการแข่งขันกันบ้างนะครับในกลุ่ม F สกอตแลนด์เสมอกับลิทัวเนียไป1-1นะครับสโลวีเนียเฉือนเอาชนะสโลวาเกียไป1-0ครับ กลุ่ม C ครับอาเซอร์ไบจันเฉือนนอร์เวย์ไป 1-0 ไอร์แลนด์เหนือถล่มซานมาริโนไป 4-0 และเยอรมันนี่ก็สามารถเอาชนะเช็กไป 3-0 โดย 2 ประตูนี้ได้จากโทมัสมุลเลอร์นะครับถือว่าถูกโฉลกกับฟุตบอลโลกเหลือเกินนะครับกลุ่ม E ครับอาร์เมเนียแพ้กับโรมาเนียไป0-5มอนเตเนโกรชนะคาซัคสถานไป5-0โปแลนด์เฉือนเอาชนะเดนมาร์กมา3-2นะครับ